One, two, three, four.
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นร้องเรายามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาติไทยล้วนมีโชคชัย
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ
ตลอดไปนับแต่บัดนี้
ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
โอเค สวัสดีปีใหม่นะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้เป็นปีแห่งความสุข เป็นปีแห่งความเจริญ เป็นปีแห่งโชคลาภเงินทองนะคะ แล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามชมกันด้วย บ๊ายบาย บายกัน บาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้น ไปดูกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย